นี่เพื่อนๆ วันนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมมาเล่นขุดดินที่ริมน้ำกันนะคะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะมาขุดกันว่าเราจะเจอน้ำหรือเปล่านี่แหละครับน้องโก๊ะคิดว่าจะเจอหรือเปล่า
เจอครับ
พี่แอมก็ว่าเจอนะ เพราะว่าแค่เราเหยียบเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสิ น้ำมันก็แบบแฉะๆขึ้นมาแล้วอะเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะมีน้ำมาให้เราเห็นหรือเปล่า
ใช่
อ่าเริ่มเลยครับน้องโก๊ะ ตีตีตี นี่ลง
โอ้ย อะไรเนี่ย
ขุดง่ายไหมน้องโก๊ะ ไม้
ขุดยากมากมีแต่ราก
มีแต่รากดินรากฝอย เพื่อนๆขุดยากอยู่นะ ต้องใช้วิธีนี้แหละเพื่อนๆพวกก็ไม่มีนะเพื่อนๆต้องใช้เขาเรียกอะไรนะโก๊ะสมอใช่ไหมนี่
ใช่
นี่ ขุดเอา เออ ขุดไปบางทีก็เจอหอยด้วยนะเพื่อนๆ
ใช่แล้ว
อ่า อีกสักหนึ่งบุ้งกี่แล้วกัน โอเคครับน้องโก๊ะ
โอเคแล้วเหรอ
ใช่ ดูมือน้องโก๊ะสิเพื่อนๆเปื้อนดินหมดเลย
เดี๋ยวเอามาจอดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเท
เดี๋ยวเทพร้อมกันใช่ไหม
พร้อมกันใช่
โอเคเต็มแล้วครับน้องโก๊ะไปได้เลย
ครับ
ติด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  ขุดกันต่อ ยังไม่เจอน้ำเลยนี่ครับน้องโก๊ะ
ใช่ ยังไม่เจอ
ขุดมาเต็มทุกคันแล้วเนี่ยใช่ยังไม่เจอน้ำสักนิดเลย
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว เดี๋ยวให้พี่ขุดก่อน
หรือว่าเราจะขุดเป็นแอ่งให้น้ำเข้ามา
อุ้ยเป็นไปได้นะโก๊ะเดี๋ยวลองทำดูนะ
ครับ สู้ๆให้กำลังใจด้วยนะ
โอ้ยติดรากเพื่อนๆดูสิ ติดรากรากรากหญ้า
อ้าว ฮ่าฮ่าอุ๊ยอะไรเนี่ย
อืออย่างยาว
โหโห
อีกสักบุ้งกี่นึงนะ
ใช่ ใช่ ใช
โอ่เค let's go ไปเทกันเพื่อนๆ
ใช่ หนึ่งนักเลย อายุ อืม
ทุลักทุเลมากนะโกะ
ประมาณสองพันหนึ่งครับพี่แอม อ้าว กลับมาที่เดิม
อ้าวกลับมาที่เดิมก็เทที่เดิมเลยสิคะลูกโกะ
โอเคครับ
ไป
ขอพักกัน
มาเดี๋ยวพี่เทเอง
วุ่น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 
อื มอ๋อแล้วจะเทไงเนี่ยนะโกะ อืม เออ เออ เทเลยนะเพื่อนๆ นี่ลงไปอย่างง่ายอ่ะเพื่อนๆ โอเคขั้นต่อไปมา
อืม
ไปลงไป เฮ้ยอะไรเนี่ย เจอใบไม้อีกแล้ว
วิแมลงอะไรอ่ะ นั่นน่ะ
เออแมลงอะไรไม่รู้นะก็ ไปขั้นต่อไป
อืม
ต้องเทดินลงที่เดิมนะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นพื้นที่ธรรมชาตินะคะ
ใช่แล้ว
อ่า ไป ต้องเอามือโกย โอเคเสร็จแล้ว สรุปแล้วขุดก็ไม่เจอน้ำนะคะเพื่อนๆอ่า
ใช่
สำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะ แล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆบุยบุย
บายบาย
น้องโก๊ะกำลังดันดินให้สม่ำเสมอ <laughs> บายบา
บายบาย
ย